หลวงพ่ออธิบายต่อว่า จะปฏิบัติธรรมมากี่แบบ แบบพิจารณาอสุภกรรมฐาน พิจารณาซากศพก็สามารถทำได้ เขาเพียงให้ใจสงบ ดูไปเฉยๆ ดูไปดูมาสักพักเดี๋ยวศพนั้นก็จะใสเหมือนแก้วไปเองอะแหละ ลูกก็นึกน้อม โครงกระดูก แล้วก็ทำตามหลวงพ่อที่ว่า สักพักก็เห็นตัวใสเหมือนแก้วอย่างอัศจรรย์ จะแปลว่าจะเริ่มต้นอะไรก็ได้แต่ลงท้ายที่ใสเห็นไหมในสุดก็สวย ค่อยก็บอกแล้วนี่แก แต่ว่าข้ามขั้นตอนนั้นให้ไปดูของสวยก่อน แต่ของเธอเริ่มต้นจากปฏิกูลก่อน อสุภะของไม่งามก่อน ของไม่สวยก็ให้ไปเจอพลอยหรือเพชรสักเม็ดหนึ่ง แล้วถ้าเอามาเจียระไนใหม่เพราะมันมีกรวดมีหินอะไรติดรูปร่างก็ไม่สวยงาม แต่ของครูผู้ใหญ่เหมือนเอาเพชรที่เจียระไนแล้ว ให้อะไรอย่างเงี้ย แต่เธอถนัดแบบไปเอาดิบๆมา ก่อนเจียมานั่งนึก แต่ครูผู้ใหญ่เอาเจียแล้วมาให้นึกอย่างเนี้ย